ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายรวดเร็วโอนไวมีใบจริงต้องพาโชคลอตเตอรี่ออนไลน์เท่านั้น ชัยชนะของทีมชาติอังกฤษไม่น่าแปลกใจเท่ากับสกอร์ที่สุดแสนจะเซอร์ไพรส์หลังมีถึง แปด ประตูในเกมที่เจอกับอิหร่านในบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเด็กดาวรุ่งนรกแตกที่แกเรตเซาเกตเรียกตัวมาเมื่อวานนี้ถือว่าทำผลงานได้โคตรดีเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นจูดเบลลิงแฮมและก็บูกาโยซาก้าดังนั้นการที่สิงโตคำรามไล่ถล่มนักรบเปอร์เซียไป หก ประตูต่อสองมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจเกิดขึ้นหลายอย่างในแมตช์นี้ไปดูกันเลยครับเราไม่แปลกใจเลยว่าทำไมยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปต่างต้องการได้ตัวจูดเบลลิงแฮมมาร่วมทีมไม่ว่าจะเป็นเรอัลมาดริดลิเวอร์พูลเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้เพราะว่าฝีเท้าของเจ้าหนูวัย สิบเก้า ปีคนนี้นะครับมันเก่งเกินอายุจริงๆครั้งหนึ่งแจ็คกรีลิชเคยยกย่องไว้ว่าไม่เคยเห็นเด็กดาวรุ่งที่เก่งขนาดนี้มาก่อนเหมือนเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ในช่วงอยู่วัยพีคแล้วจูดเปิดสนามฟุตบอลโลกให้กับทีมชาติอังกฤษได้อย่างโคตรโดดเด่นทั้งเกมรุกและเกมรับที่สำคัญสอดแทรกขึ้นไปในกรอบเขตโทษพร้อมกับมงประตูเบิกร้อยกับทีมชาติอังกฤษขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ซึ่งลูกนี้นะครับส่งผลให้เจ้าตัวกลายเป็นแข้งอายุน้อยสุดอันดับสองของทรีไลออนที่ซันโวได้ในเวิลด์คัพรอบสุดท้ายด้วยวัยเพียง สิบเก้า ปีกับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า วันเป็นรองเพียงแค่ไมเคิลโอเว่นตำนานหัวหอกที่เคยสร้างสถิติเอาไว้ในบอลโลกปี เก้าสิบแปด ซึ่งตอนนั้นอายุ สิบแปด ปีกับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ วันครับนอกจากนี้ยังมีอีกหลายๆจังหวะที่เขาเองก็มีส่วนบิวอัพช่วยสิงโตคำรามได้ซัดประตูใส่อิหร่านเรียกว่าฟอร์มแบบนี้ของจูดนะครับคงยึดตำแหน่งตัวจริงยาวๆแน่สถิติแท็กเกิลชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลี้ยงหลบคู่แข่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ และมีการผ่านบอลแม่นยำถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เรามารอดูกันได้เลยครับว่าช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ค่าตัวของเขาจะถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโรตามที่ดอร์ทมุนด์ตั้งไว้หรือไม่จากเคยเป็นแพ้รับบาปซัดจุดโทษไม่เข้าทำให้อังกฤษเป็นแค่รองแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ แต่จากความผิดพลาดครั้งนั้นนะครับพี่แกเก็บมันมาเป็นแรงผลักดันใส่ความมุ่งมั่นจนผลิดอกออกผลมาเป็นผลงานอันยอดเยี่ยมตั้งแต่กับอาร์เซนอลที่พี่แกมีส่วนสำคัญพาสโมสรขึ้นไปรั้งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนนี้ก็จะต่อยอดมาถึงฟอร์มในทีมชาติอังกฤษเพราะว่าพี่ซาก้านะครับทำผลงานได้อย่างเด็ดดวงเปี่ยมคุณภาพเล่นแต่ละจังหวะด้วยความมั่นใจปั่นป่วนแนวรับอิหร่านได้อยู่ตลอดก่อนจะเป็นผู้สังหารสองเม็ดให้กับทัพสิงโตคำรามทั้งจังหวะวอลเล่เช็ดใต้คานและการเลี้ยงตัดในซัดด้วยซ้ายเสียบเสาสองเข้าไปซึ่งจากการประเดิมฟุตบอลโลกด้วยการทำสองประตูของชาก้าทำให้เขานะครับมีผลงานซันโวในเวิลด์คัพมากกว่าทั้งเวย์นรูนี่และพอลสโคสองตำนานทีมชาติอังกฤษที่ทำประตูในทัวร์นาเมนต์นี้ไปเพียงแค่หนึ่งลูกเท่านั้นพร้อมกับคว้ารางวัล Man of the Match ไปครองและด้วยวัยเพียง ยี่สิบเอ็ด ปีของซาก้าบวกกับจูดเบลลิงแฮมวัย สิบเก้า ปีทำให้อังกฤษนะครับกลายเป็นชาติแรกในประวัติศาสตร์บอลโลกที่มีนักเตะอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีทำประตูได้ถึง สอง คนใน หนึ่ง เกมซึ่งหลังจากที่แกเรตเซาเกตตัดสินใจเปลี่ยนแนวรุกตัวสำรองทีเดียวรวด สาม คนไม่ว่าจะเป็นฟิลโฟเดนแจ็คกีลิตและมาคาร์แรดฟอร์ดประมาณนาทีที่ เจ็ดสิบ ของเกมเพียงแค่ สี่สิบเก้า วินาทีที่อยู่ในสนามครับก็เป็นมาคาร์แรดฟอร์ดสามารถยิงประตูให้กับทีมชาติอังกฤษขึ้นนำ ห้าหนึ่ง ได้ทันทีซึ่งจากลูกนี้ส่งผลให้แรดฟอร์ดกลายเป็นตัวสำรองที่ทำประตูด้วยการใช้เวลาน้อยที่สุดเป็นอันดับ สาม ในศึกฟุตบอลโลกพร้อมกับเป็นนักเตะอีกหนึ่งคนที่เปิดซิงลูกแรกบนเวทีเวิลด์คัพร่วมกับจูดเบลลิงแฮมราฮีมสเตอร์ลิงบูกาโยซาก้าและก็แจ็คกีลิตอีกด้วย หากเมื่อวานนี้ใครไม่ได้ดูเกม เก้าสิบ นาทีเต็มและไม่เห็นชื่อแฮร์รี่เคนอยู่บนสกอร์บอร์ดทั้งที่อังกฤษยิงตั้ง หก ประตูอาจจะคิดได้ว่าเขาโดนประกบติดโชว์ฟอร์มไม่ออกก็เป็นได้แต่เปล่าเลยครับพี่แกมีส่วนสำคัญมากเหลือเกินพี่เคนทำสองแอสซิสต์ให้กับทีมเริ่มจากการปาดเข้าในไปให้กับราฮิมเซอร์ลิงจ่ายไปให้กับมาคัสแรชฟอร์ดทำประตูและก็ยังเป็นตัวเซตจังหวะหลายๆช็อตให้กับทัพสิงโตคำราบดังนั้นการจะทำลายสถิติดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของทีมชาติอังกฤษ ห้าสิบสาม ประตูของเวนรูนี่ยังคงต้องรอต่อไปโดยแฮร์รี่เคนตอนนี้ตามหลังเพียงแค่สองเม็ดเท่านั้นครับและถึงแม้ว่าแกเรธเซาเกตจะถูกด้อยค่าอยู่ไม่น้อยว่ามือไม่ถึงจะพาทีมชาติอังกฤษประสบความสำเร็จในระดับนานาชาติทั้งๆที่เขานะครับเคยสร้างผลงานพาทัพสิงโตคำราบผ่านเข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด และก็รอบชิงยูโรมาแล้วแต่ว่าด้วยฟอร์มช่วงหลังของทีมชาติอังกฤษที่มันสะบักสะบอมไม่ชนะใครมาถึง หก นัดก่อนเริ่มฟุตบอลโลกอีกทั้งยังพาทีมร่วงไปอยู่ลีกบีในยูฟ่าเนชั่นลีกมันจะเกิดคำถามที่ว่านะครับเซาเกตจะพาทีมชาติไปได้สักกี่น้ำในบอลโลกครั้งนี้ซึ่งเซาเกตก็ตอบคำถามเหล่านั้นด้วยผลงานพาอังกฤษถล่มอิหร่านไป หก ประตูต่อ สอง ทำให้เขานะครับคว้าชัยระดับทัวร์นาเมนต์ใหญ่ทั้งยูโรและฟุตบอลโลกมากถึง เก้า นัดมากกว่ากุนซือทีมชาติอังกฤษคนก่อนๆทุกคนจนตอนนี้ผลงานเซิงเซอร์อัลฟแรมซี่ตำนานเฮดโค้ชที่เคยพาสิงโตคำรามอังกฤษคว้าแชมป์บอลโลกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ไปแล้วเรียบร้อยและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวมากดไลค์ให้เราด้วยนะ ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายรวดเร็วโอนไวมีใบจริงต้องพาโชคลอตเตอรี่ออนไลน์เท่านั้น